แก่นของศาสนาพุทธคืออยู่เหนือสมมุติปรุงแต่ง
ต่อให้เถียงขนาดไหนมันก็ไม่จบ ธรรมะ
สวัสดีครับ กัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน คลิปนี้ก็จะมาต่อ จากคลิปที่แล้วเรื่องการดีเบตนะครับ ก็คงยังไม่จบนะฮะเห็นคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมาย ใน โลกโซเชียลนะครับ ก็ยังมีหลายท่านนะครับที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับ แก่นของศาสนาพุทธนะฮะ เราก็จะวนเวียนอยู่กับ เปลือกแล้วก็กับพีนะฮะ โดยคิดเอาว่า ไอการที่เราไป เล่นกับสมมุติหรือการ รู้จักตำรับตำรามาแล้วก็ไป ดีเบตไปนั่นกันนั่นคือ แก่นของศาสนา ความจริงมันไม่ใช่นะครับ ยังเป็นแค่เปลือกกับกระพี้อยู่ นะฮะ มันยังอยู่ในเนี่ยผมสมมุติอุปมาเป็น ถ้วยใบเนี้ย เป็นขันธ์ห้าเป็นร่างกาย นะฮะ อันนี้ก็เปรียบเสมือนเป็น รูป เวทนา สัญญา สังขารวิญญาณเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลย อยู่ในแก้วใบนี้คือขันธ์ห้าเนี่ยสมมุติ สิ่งที่เราพูดคืออะไรครับ สัญญาที่จำมาจากตำราจำจากพระไตรปิฎก ยังอยู่ในขันธ์ห้า ความจำได้หมายรู้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ผิดชอบชั่วดีอยู่ในนี่หมดเลย อยู่ในขันธ์ห้าเนี่ย เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เอาไปดีเบตกันเนี่ยมันจึงไม่ใช่แก่นของ ยังไม่ใช่แก่นนะฮะ เพราะศาสนาไหนเขาก็พูดนะครับไอ้เรื่องความดีความชั่วเนี่ย แก่นของศาสนาพุทธเรามันอยู่เหนือ สมมุติปรุงแต่งความดีความชั่ว อยู่เหนือสมมุติภาษา แต่ทำไมถึงต้องมีสมมุติภาษาขึ้นมาใช้ก่อน เพื่อให้เข้าใจก่อน เมื่อถึงสรุปถึงที่สุดเนี่ยมันจะต้องหลุดออกมาจากขันธ์ห้าอย่างเงี้ย หลุดออกมาจากขันธ์ห้าให้หมดเนี่ยไม่เหลืออะไรเลย นะฮะ แก่นของพุทธศาสนาคือ พลิกจากของคว่ำให้มันหงายขึ้นเนี่ย พอเข้าใจไหมครับ เมื่อถึงที่สุดแล้วแก่นของศาสนาเนี่ยมันคือไม่มีอะไร ที่จะให้เราปรุงแต่งได้เลยนะฮะ มันเป็นสภาวะสุญญตาสุญญตาคือไม่มี ภาษาสมมุติ รู้อยู่ แต่ไม่ปรุงแต่ง นี่แหละฮะคือแก่นของศาสนาพุทธไม่ใช่ที่เราเอาไป โต้เถียงกันเพื่อให้เกิด อารมณ์นะฮะหรือเพื่อจะเอาชนะ นั่นคือยังห่างไกลนะฮะห่างไกลจาก คำว่าแก่นศาสนาพุทธนะครับ หลายคนนะฮะยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับ ศาสนาพุทธ เพราะคิดว่า พุทธเป็นแค่เนี้ย ให้แค่เห็นเหตุปัจจัยอะไร พูดกันไปเรื่อยเปื่อยเหตุปัจจัยอย่างนู้นอย่างนี้เหตุอย่างนี้จะนำไปเกิดอันนู้นอันนี้คิดกันไปปรุงแต่งกันไปเรื่อย เนี่ยฮะ เพราะรู้มาจากตำรา ไอ้คนที่เขาเจอสภาวะจริงเนี่ยเขาจะไม่ออกมานั่งพูดอะไรแบบนี้แหละฮะ พวกนี้คือประเภทแบบ จำมาจากตำราแล้วก็เอามาพูดกันนะฮะ เอามาถกกัน เห็นไหมครับคนที่เขา เข้าใจธรรมะเขาจะนิ่งเฉยเขาจะไม่ออกมา วิพากษ์วิจารณ์ศาสนาอื่นหรือว่า คนในศาสนาเดียวกันหรือเอาพระไตรปิฎกมา ถกเถียงกันเพื่อเอาชนะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับธรรมะ ของพุทธศาสนา ต้องเข้าใจนะฮะ ไอ้ที่เราพูดเรื่องเหตุปัจจัยเนี่ยมันใช่หมดแหละถูกหมดนั่นแหละ นะครับ แต่มันยังไม่ใช่แก่นไงฮะ แก่นของพุทธศาสนาเนี่ยถ้าคุณเข้าถึงสภาวะตรงนั้นจริงๆเกิด โป่งโล่งว่างออกจากขันธ์ห้าจริงๆเนี่ย มันจะมีแค่ มันจะไม่มีอะไรให้คุณพูดให้คุณปรุงแต่งได้เลยนะฮะ เกิดความสว่างไสวในจิตในใจเนี่ยโอ้โห คุณจะพูดอะไรไม่ได้เลยนี่คือแก่นนะฮะ แต่ที่เรายังพูดยังคุยเหมือนอย่างที่ผมพูดผมคุยเนี่ย มันก็ยังเป็นแค่ขันธ์ห้าที่ สมมุติปรุงแต่งขึ้นมาคุยกัน นะฮะ แต่ไอตัวความว่างที่มันเป็นอิสระจากการปรุงแต่งเนี่ย มันต้อง เห็นด้วยตัวเองโป้งอย่างอิสระเกิดความสว่างไสวในตัวเองนั่นน่ะคือของจริง นะครับ มันจะไม่มีการมานั่งถกเถียงกันเลยว่า ของใครผิดของใครถูกศาสนาใครดีไม่ดี มันเป็นเรื่องของความคิดทั้งหมดเลย เรื่องสังขารปรุงแต่งทั้งหมดเลย ไอ้ตัวจบของ พระศาสดาศาสนาพุทธจริงๆเนี่ย ที่พระพุทธองค์ชี้ให้เห็นความเป็นอิสระจาก รูปนามเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะนั่นแหละ เถียงกันไปเถอะนะฮะ ไม่จบหรอกธรรมะ ตราบใดที่ยังไม่เห็น ความเป็นอิสระที่มันอยู่ในใจนะฮะ มันก็ยังเป็นเรื่องพื้นๆอยู่ไอ้ที่เอาไปคุยกัน เก่งวิจิตรพิสดารขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ยังวนเวียนอยู่ในนี่แหละ เนี่ย ในขันธ์ห้านี่แหละมันยังไม่สามารถที่หลุดโป้งออกมาเห็น ขันธ์ห้าทำงาน ตามเหตุตามปัจจัยของมันนี่แหละคือของจริง นะฮะ เพราะนั้นจะไม่ต้องมานั่งเถียงกันเลยนะครับธรรมะ จะไม่ต้องมานั่ง เป็นกองเชียร์ฝั่งใครฝั่งมันเลย คนที่เข้าถึงสภาวะธรรมเขาจะไม่มานั่ง โต้เถียงกันแบบนี้นะฮะ ผมไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะฮะ แต่นี่ผมกำลังพูดถึงเรื่องแก่นของศาสนา คือความเป็นอิสระจากทุกสิ่งจากการปรุงแต่ง ไม่ต้องพูดภาษาธรรมะอะไรมากมายไม่ต้องพูดให้มันวิจิตรพิสดารวิจิตรพิสดารอยู่เหนือ คนอื่น ไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะ คุณจะเก่งขนาดไหนก็แล้วแต่ คุณก็ยังใช้สมมุติใช้สัญญาความจำมาสอนอยู่ ยังไม่เข้าถึงสัจจะความจริงจริงๆนะฮะ ธรรมะมันต้องชี้ให้เห็นสภาวะเลย ตราบใดที่เรายังไม่เห็นสภาวะ ธรรมที่มันอิสระจากสมมุติปรุงแต่งจริงๆเนี่ย เราก็ยังสอนกันได้สัญญาด้วยสัญญา ไม่เป็นไร ถือว่าก็ยังดียัง พอรู้สัญญาแล้วก็ต้องมา ถึงขั้นที่มันจะต้องทำให้ตัวเอง หลุดพ้นจากสมมุติปรุงแต่งจริงๆนะมันยังไม่ใช่ยึดติดอยู่กับสมมุติจน ลมหายใจสุดท้ายนี่ก็ยังหลงอยู่นะฮะ เนี่ยธรรมะแก่นพระพุทธศาสนามันเป็นแบบนี้ครับ ไม่ใช่แค่มานั่งเถียงกันแค่นั้นหรอกมันไม่จบหรอกแค่นั้นน่ะ มันยังเวียนวนเวียนอยู่ในร่างกายอยู่ ยังอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่ ยังอยู่ในอุปทานนะ ยังอยู่ในอวิชชา ยังไม่เข้าใจจริงๆนะฮะ ยังติดอยู่กับความไม่รู้อยู่นะฮะ ไอตัวรู้จริงๆเนี่ยมันจะไม่มีสมมุติภาษาอะไรมาให้เราพูดเราคุยกันเลยนะฮะ ทำไมพระที่ ผู้รู้ท่านถึงอยากไปอยู่ ไม่อยากออกมาสนทนากับใครเพราะอย่างนี้แหละ มันไม่มีภาษาอะไรที่จะมาปรุงแต่งเพื่อจะมาคุยกันหรอก นะครับ แก่นของศาสนาจริงๆแก่นของพุทธศาสนาจริงๆนะครับ นี่มันเป็นอย่างนี้ คือแก่น ไอ้ที่เราคุยกันเนี่ยมันยังเป็นแค่เปลือกกับกระพี้อยู่ มันต้องคุยกันถึงเรื่องจิตเลย มันถึงจะจบไม่คุยเรื่องจิตไม่จบหรอก ธรรมะ มันต้องเกิดสภาวะก่อนนะฮะ บางคนเกิดสภาวะอยู่ยังติดรู้ติดสัญญาอยู่ก็เยอะนะฮะพระพุทธองค์ถึงบอกว่า คนมาตายอยู่ที่ชุมทางตรงนี้เยอะ เพราะรู้แล้วไม่ยอมสลัดความรู้ไม่ยอม ทิ้งสัญญาทิ้งความจำตัวนี้ ก็ยังติดสัญญาอยู่ ว่าตัวเองรู้ตัวเองเก่งอยู่เหนือคนอื่น ไอ้ตัวนั่นน่ะตัวกิเลสเลยผมจะบอกให้ ไอ้ตัวคิดว่าตัวเองเก่งอยู่เหนือคนอื่นนั่นแหละรู้มากกว่าคนอื่นนั่นแหละไอ้ตัวกิเลสเลย ตัวจริงมันจะไม่มีอะไรให้ท่านพูดเลยนะฮะ พอเข้าใจนะครับ คลิปนี้ก็ขอสั้นๆแค่นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จ ในธรรมทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ ใครที่ตั้งปณิธานไว้ก็ขอให้พบผู้รู้จริงๆนะครับ เพื่อเข้าถึงจริงๆนะฮะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงช่วงนี้อากาศ เริ่มเย็นก็ดูแลสุขภาพนะครับ สวัสดีครับ